สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Ploy Premium Car อีกเช่นเคยนะคะ แน่นอนว่าเจอกับพลอยก็ต้องเจอกับรถสวยๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของพลอยด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปรถสวยๆที่พลอยได้นำมารีวิวค่ะ พิกัดร้านของพลอยนะคะ ก็อยู่แยกมีนบุรีตรงข้ามกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์หากใครที่มาไม่ถูกก็โทรหาพลอยตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะ รถที่พลอยจะนำมารีวิวก็ ยากเหมือนอีกเช่นเคยเลยนะคะ หายากมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะคะ ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เป็นของนางฟ้านะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถของรุ่นพี่ที่รู้จักกันนะคะ เธอสวยแบบนางฟ้ามากๆสาวโสดนะคะ ขายคันนี้ให้พลอยนะคะ เป็นรถบ้านแท้อย่างที่พลอยบอกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่า เจ้าตัวนี้จะสภาพเป็นแบบไหนเนาะตัวนี้นะคะก็เป็น Toyota Vios 1.5 JABS นะคะ เป็นตัวปี 2011.12 นะคะ เปิดราคาตั้งแต่ต้นคลิปเลยละกันนะคะ ราคาเพียงแค่ 265,000 บาทเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อเป็นเงินสดก็ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติม ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะคะ ได้รถครบมาและสำหรับใครที่จัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ไม่มีเก็บค่าจัดค่าโอนใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยว่ารถคันนี้สภาพนางฟ้าจริงหรือเปล่านะคะ ได้สีขาวด้วยนะคะ รอบคันเนี่ยเป็นสีขาวแล้วต้องแอบบอกนิดนึงเดี๋ยวเผื่อมีใครติว่ารถเนี่ยทำสีมาใหม่หรือเปล่า แน่นอนค่ะ รถเกือบจะ10 ปีรถ9 ปีนะคะ ก็ต้องมีทำสีแน่นอนค่ะ ก็ต้องมีเก็บสีเป็นบางชิ้นมากนะคะ ด้วยอายุรถของคันนี้เนาะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าของเขาก็สวยโดดเด่นเลยนะคะ เป็นโครเมียม ใครเห็นหน้าแบบนี้โลโก้แบบนี้แน่นอนค่ะโตโยต้าเลยหน้าสวยๆค่ะ ไฟนะคะตัวนี้จะได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ดวงไฟเฉี่ยวคมเลยนะคะ โคมไฟไม่มีแตกไม่มีเหลืองนะคะ ถัดลงมานะคะก็จะเห็นมีความ โดดเด่นของชุดแต่งนะคะ ของเขาขาวตัดดำได้ไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนะคะ ลิ้นแบบสวยๆเลยค่ะ ทรงกำลังดีเลยนะตัวนี้ มาดูกันที่เอกสารของรถคันนี้นะคะ มา คันนี้ทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูกันที่ทะเบียนรถตรงๆเลย มานะต้องเจอคันนี้นะคะ5988ทะเบียนกรุงเทพนะคะ เป็นรถกรุงเทพนะรถเนี่ยวิ่งแค่กรุงเทพจริงๆ พอพี่สาวไม่ค่อยออกไปไหนแน่นอนค่ะ เลขทะเบียนนะคะ8กไก่ขอไข่5988นะคะ ทะเบียนกรุงเทพเลขสวยมากเลยนะคะ เขาจองเลขคือจะเห็นได้ว่าเดิมทีเป็นเลขนี้นะคะแต่อันนี้คือลูกค้าจองเพราะว่า พี่เขาจะแอบเป็นสายมูเล็กน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลขไหนเป็นมงคลก็ เลยจองแล้วก็ให้เป็นของน้องคันนี้นะคะค่ะก็รายการของรถนะคะวันจดทะเบียนวันที่ 6 มกราคม 2555 นะคะเลขทะเบียนนะคะก็เป็นเลขใหม่ที่ลูกค้าจองไว้เนาะ8กไก่ขอไข่นะคะ5988 กรุงเทพค่ะ รถคันนี้นะคะเป็น Toyota Soluna นะคะรุ่นปีพ.ศ. 2011 นะคะได้สีขาวตัวเลขรถนะคะลงท้ายด้วย044ค่ะเลขเครื่องยนต์นะคะลงท้ายด้วย762นะคะรถคันนี้เป็นเครื่องเบนซินไม่เคยติดแก๊สมาก่อนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะเป็นตัว4สูบนะคะ 1,500 ซีซีได้แรงมาถึง109 แรงมาด้วยนะคะรถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ มาดูที่หน้าการต่อภาษีนะคะต่อภาษีไม่มีขาดเลยนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายแต่อย่างใดนะคะ เล่มครบแล้วก็กุญแจนะคะมีกุญแจรีโมทให้แบบนี้ทั้ง2ชุดนะคะแต่พลอยเอามาแค่ชุดเดียวนะคะยังมีให้ครบถึง2ชุดทีเดียวเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าห้องเครื่องนะคะรถคันนี้ทรงดีมากๆเลยนะทุกคน ทุกอย่างคือ ดีมากเดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรงดูกันที่หน้าห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวเก็บเอกสารไว้ก่อนเดี๋ยวหาย พอเคยรีวิวแต่รถใหญ่ๆจะจับรถเล็กแบบไม่ถูกไม่ถนัดมือเลยนะคะ วันนี้แสงอาจจะดูอึมครึมอึมครึมนะคะถ้ามันไม่แดดออกมันก็ฝนตกถ้ามันไม่ฝนตกมันก็แดดออกมา แต่เราก็ต้องทำงานต่อไปตัวบล็อกเครื่องนะคะจะเป็นครอบเครื่อง VVTi นะคะตัวนี้ก็ 1,500 ซีซีนะคะได้109แรงม้าถือว่าเป็นรถเก๋งที่กำลังแรงดีมากๆนะคะ ขับในเมืองได้ออกต่างจังหวัดได้นะคะใช้ครอบครัวได้หมดเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะใครที่ออกรถกับพลอยแน่นอนพลอยเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งหมดแล้วนะคะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะและคันนี้พลอยก็เปลี่ยนผ้าเบรกให้ใหม่ด้วยนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวรถเลยนะคะ
มีขยับเล็กน้อย
หัวน็อตนะคะของฝากระโปรงมีขยับนะคะ
เล็กน้อย
น่าจะมีการแกะทำสีฝากระโปรงนะคะแต่ตัวแก้มข้างแล้วก็คานหน้าคือเดิมแน่นอนนะคะหัวน็อตฝากระโปรงมีแกะเบาๆนะคะ แล้วก็แก้มข้างด้านขวาค่ะหัวน็อตเหลี่ยมคมนะคะไม่มีรอยแกะรอยขันใดๆทั้งสิ้นสังเกตไหมคะว่าข้างขวาเขาจะมีตอกตัว R แบบนี้นะเห็นไหม นี่ตรงเบ้าตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัว R ด้วยนะคะ ทุกอย่างโครงสร้างยังเป็นเดิมนะคะโครงสร้างสวยๆเม็ดเมคอาร์ตเดิมเลยนะคะ แก้มข้างด้านซ้ายค่ะ หัวน็อตนะคะ เหลี่ยมคมอยู่นะคะคานด้านซ้ายก็เป็นตัว L นะคะ ตอกลึกๆอยู่เลยค่ะ เหลี่ยมน็อตคมเลยนะคะ แก้มข้างด้านซ้ายคือไม่มีแกะค่ะ ตรงเบ้านี้ก็เป็นตัว R ไอตัว L นะคะ ด้านซ้ายเนาะ ฝากระโปรงค่ะ ก็มีแกะขยับเบาๆนะคะ ฝากระโปรงน่าจะเคยทำสีมานะคะ แต่ฝาเดิมแน่นอนนี่ เอาเล็บจิกนะคะ ใกล้ๆเลย เอาเล็บจิกไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปนะคะ ฝาเดิมแน่นอนสติกเกอร์เดิมโรงงานเลยนะคะ สติกเกอร์มอกยังอยู่ครบเลยเห็นไหมคะ สติกเกอร์อยู่ครบ ตอกโตโยต้าลึกๆแบบนี้ฝาเดิมแน่นอนนะคะ แล้วก็มีเม็ดเมคอาร์ตอยู่เดิมเลยนะคะ ฝาเดิมแน่นอนแผ่นกันความร้อนยังอยู่เดิมนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ดีหมดเลยนะ ไปค่ะ เครื่องเดิมแน่นอนนะคะ เครื่องเดินดีนะคะ มาค่ะดูกันที่ด้านข้าง ก็จะเห็นได้ชัดว่าคันนี้มีเสน่ห์มากๆนะคะ ด้านข้างโดยด้านล่างเนี่ยจะเด่นไปด้วยสเกิร์ตรอบคันนะคะ อันนี้คือลูกค้าเก่าเขาทำมาแบบครบสูตรอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนแม็กกับยางนะคะ ต้องบอกก่อนว่ายางตัวนี้พลอยเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แม็กตัวนี้นะคะจะได้เป็นแม็ก CE 28 นะคะ ก็ก้านแม็กจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลไหมคือถ้ามีแม็กกับตัวแม็กกับยางเนี่ย ถ้าไปเปลี่ยนเองก็น่าจะมีอยู่ประมาณ 15,000นะคะ 15,000ประมาณนี้นะ อันนี้ราคาที่พลอยทำนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไปทำข้างนอกเองน่าจะมีแพงกว่านี้แน่นอนนะคะ ยางอย่างที่บอกไปนะคะ ได้ยางใหม่ยางเนี่ยยางปี 2022 เลยนะคะ ขับอีกยาวเลยเห็นไหมขนยางแบบดอกยางคือหนาเต็มเลยนะคะ สวยๆเลย แล้วก็แม็กเนี่ยคือแม็กลูกค้าเปลี่ยนมานะคะ ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ตัวนี้นะคะแม็กขอบ 17 กับยางเนี่ยมันจะพอดีซุ้มตรงนี้พอดีเลยนะคะ คือรถคันนี้ไม่ได้ถูก ไม่ได้โหลดมานะคะ เดี๋ยวพอลูกค้าบางคนเนี่ยอาจจะกลัวถึงความยากของการขับอะไรอย่างนี้เนาะแต่อันนี้คือสปริงทุกอย่างคือเดิมหมดเลยนะคะ แต่สวยมากเข้าซุ้มพอดีเลยนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ด้านนี้เป็นเครื่อง VVTi นะคะ ส่วนตัวนี้นะในตัว JABS เนี่ยของเขาจะต่างจากตัว E ก็คงตรงแค่ที่ว่ากระจกเนี่ยจะไม่ใช่เป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ แค่นิดเดียวเอง แต่ว่าตัวนี้มันก็มีข้อดีนะคะ อะไรที่มันเป็นแมนนวลเนี่ยโอเคมันใช้ได้ยาวแน่นอน ไม่มีตุกจิกไม่มีพัง แต่ด้วยตัวของ Vios อยู่แล้วอะคือมันเป็นรถที่ คือไม่ได้เสียอะไรแบบยิบย่อยนะคะ เข้าที่ไหนใครก็รู้จักเข้าที่ไหนใครก็มีอะไหล่ของเขาเนี่ยหลักร้อยเท่านั้นนะคะ หลักร้อยเท่านั้นอะไหล่ของเขา มาดูกันที่กระจกค่ะ กระจกบานหน้านะคะ บานใหญ่เนี่ยเป็นโตโยต้าชัดเจนนะคะ บานเดิมลายน้ำเลย ดูกันที่ภาษีค่ะ ภาษีของเขาหมดวันที่ 6 มกราคม 2566 มกราปีหน้าเลยนะคะ อ๋อยาวเลยนะ ไม่มีอะไรขาด แต่อย่างที่บอกไปว่าซื้อคันนี้สีขาวคือเด่นอยู่แล้ว ได้ชุดแต่งรอบคันคือเด่นมาก ได้ยางไปอีกคือคุ้มมากนะคะ เพราะยางใหม่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ กลับมาดูกันที่ตัวรถค่ะ กระจกลายน้ำนะคะโตโยต้าชัดเจนเลยนะคะ บานเดิมได้คิ้วกันสาดเป็น New Vios แบบนี้ด้วยนะคะ คิ้วคือไม่ได้เก่าเลยนะ ยึดติดดีนะคะ เปิดประตูมาค่ะ ดูซอกประตูด้านในนะคะ ซอกประตูด้านในนะคะ สวยๆ หัวน็อตเหลี่ยมคมนะคะ ซอกสวยซอกเดิมแน่นอนค่ะ ดูกันที่เมคอาร์ตขอบประตู นี่นะคะ ตัวรถคือเดิมเลยเม็ดเมคอาร์ตเรียงสวยค่ะ ทรงเดิมๆเลยนะคะ เห็นไหมนี่นะคะ ส่วนเพจของตัว Vios จะอยู่ด้านนี้นะคะ เลขตัวถังนะคะ ลงท้ายด้วย 044 นะคะ เป็นตัวปี 2011 นะคะจด12 นะ ตัวนี้เพจของเขาจะอยู่ตรงที่ประตูตรงด้านนี้นะคะ ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ เสาประตูนะคะ เพจของตัว Vios เนาะ กระจกนะคะ อย่างที่พลอยบอกไปนี่ ด้วยความที่เป็นแมนนวลเห็นไหมคะ คืออะไรที่เป็นแมนนวลนะแน่นอนมันพังยากแน่นอนค่ะ แต่ว่ามันก็ใช้งานง่ายไม่มีใครที่ปรับกระจกอยู่ตลอดเวลาเนาะ นอกจากว่าจะขับกันหลายคนนะ ประตูค่ะ ประตูนะคะ ซีลเดิมๆเล็บจิกไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปนะคะ ซีลเดิมแน่นอนค่ะ ประตูสวยนะ แผงประตูนะคะ สะอาดเลยค่ะ ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นซอฟหนังนะคะ แล้วก็เดินด้ายแดงตัวหนังเนี่ยไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ตรงช่วงนี้ถือว่ารถ10กว่าปีเกือบ10ปีอะแต่ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ
พี่เขาใช้คนเดียว
พี่เขาใช้คนเดียวอย่างที่พลอยบอกว่าพี่เขาเป็นสาวโสดนะเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังเดินด้ายแดงสวยไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ผ่อน5,000 บาท
สภาพนี้ คือสวยมากเลยนะ เอาสิได้รถนางฟ้าสาวโสดไปด้วย คิ้วกันสาดค่ะ New Vios แบบนี้เลยนะคะ กระจกค่ะลายน้ำโตโยต้าชัดเจนทั้งสองบานเลยเนาะ เปิดประตูมา ค่ะ ซอกประตูด้านในหัวน็อตทุกตัวคือเหลี่ยมคมเลยนะคะ ไม่มีแกะไม่มีไขใดๆทั้งสิ้นค่ะ เม็ดเมคอาร์ตแน่นมาก นี่นะคะ สวยๆเลยทุกอย่างภายในนะคะเบาะแบบฟูๆเลยนะคะได้หนังดำสะอาดมาก แผงประตูค่ะสะอาดไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะซอฟต์ดังไม่มีขาดเดินด้ายแดงสวยๆเลยนะคะกระจกก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะ ประตูค่ะซีลเดิมเอาเล็บจิกไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปซีลอยู่เดิมประตูบานเดิมนะคะสติกเกอร์เดิมสามารถล็อกเด็กได้ด้วยนะนี่ขนาดเป็นแค่ Vios นะคะทุกคนซื้อ Vios ขับก็ดีกว่าซื้อ Eco Car นะคะเพราะว่าได้แรงเครื่องที่ถือว่าดีนะคะ
แม่แรงอยู่ใต้เบาะ
แม่แรง โทษทีค่ะ แม่แรงของตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ด้านล่างตรง เห็นหรือเปล่าเอ่ย เอาเป็นว่าอยู่ตรงด้านหน้าฝั่งคนนั่งด้านซ้ายนะคะอยู่ใต้เบาะนะคะฝาถังน้ำมันนะคะจะอยู่ด้านซ้ายเนาะ ด้านท้ายค่ะก็จะได้ชุดแต่งเห็นชุดแต่งที่ชัดมากๆเลยเห็นไหมคะชุดแต่งด้านล่างสวยๆเลยนะคะโหดำตัดแดงได้สวยมากมีไฟด้วยนะคะแล้วก็ได้สเกิร์ตสปอยเลอร์นะคะมีไฟเบรกดวงที่3ตรงด้านนี้ด้วยนะคะโตโยต้าชัดเจน Vios สีสวยมากได้สีขาวดูเลขทะเบียนสิ สวยมากเลยนะคะ คืออย่างที่บอกไปว่าพี่เขาสายมูมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบอะไรแบบนี้ต้องจัดนะคะเดี๋ยวพลอยเปิดฝาท้ายรอ เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายลืมบอกไปว่านี่นะคะมีกล้องมองหลังด้วยนะ มีกล้องมองหลังด้วยนะจ๊ะ
เป็นตัว J นะไม่ใช่ตัว E
ตัวนี้นะคะไม่ใช่ตัว E นะคะเป็นตัว J ABS นะคะคืออันเนี้ย
มาสวยๆ
พี่เขาติดมาสวยๆผู้หญิงอะเนาะอะไรที่มันพอจะดูแบบวิบวับวิบวับแกก็ติดมาโดยที่แบบไม่ได้รู้เนาะ ก็เดี๋ยวจะมีใครมาบอกว่าโอ้โห รถทำสีมาแน่เลยอะติดอันนี้ผิดก็เลยบอกไว้ก่อนเนาะ ฝาท้ายค่ะ หัวน็อตเหลี่ยมคมเลยนะคะสวยๆดูสายไฟสิ ไม่มีแกะแน่นอนนะคะอยู่เดิมๆโรงงานเลยค่ะฝาเดิมแน่อาซีนค่ะ เล็บจิกไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปซีลฝาท้ายเดิมๆเลยนะคะโตโยต้าตอกลึกๆชัดเจนเลยค่ะดูรูทุกอย่างเนี่ยไม่ได้คมเลยนะคะ หัวน็อตเหลี่ยมสวยเลยค่ะเห็นไหม ไม่มีแกะ ไม่มีขยับไม่มีแคะเลยสักตัวเดียวนะคะด้านในนะคะของช่วงท้ายคือถามว่าโล่งมากเลยนะคะใส่กระเป๋าเนี่ยเดินทางได้ใบใหญ่ได้สักประมาณ 3-4 ลูกได้อยู่นะคะ เปิดมาตรงนี้สักการาดคือสะอาดมากนะคะ เปิดมาค่ะ ยางล้ออะไหล่นะคะเป็นยางของดันลอปนะคะ ซอกแบบพวกโฟมอย่างนี้ยังอยู่เดิมเลยนะคะรถเนี่ย คือซีลทุกอย่างยังอยู่เดิมเลยนะคะซีลไข่ไก่ตรงนี้เห็นไหมคะ รถไม่มีติดแก๊สแน่นอนนะคะแม่และไออุปกรณ์เปลี่ยนยางล้ออะไรอยู่นี่นะคะ บอกเลยว่ารถไม่มีติดแก๊สแน่นอนถ้ารถติดแก๊สเนี่ย พลอยไม่ซื้อแต่ต่อให้ติดแก๊สอะยังไงก็ต้องสังเกตเห็นรูรอยเจาะเนาะ
รับประกันให้ไงเรารับประกันให้
แต่เรารับประกันให้อยู่แล้วถ้าเกิดซื้อไปเพราะว่ารถพลอยเดี๋ยวเคยติดแก๊สมาเราซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องเป็นห่วง ซื้อรถกับพลอยอ่ะมีปัญหาอะไรเข้ามาเลยอ่ะตรงนี้เนี่ยหัวน็อต เหลี่ยมเดิมสวยเลยนะคะน็อตหัวดำๆไม่มีหัวถลอกปอกเปิกเลยนะคะ เห็นไหมซ้ายขวาไฟก็ไฟโคมเดิมนะคะไม่ได้เปลี่ยนมาใหม่นะ ไฟเดิมไม่ได้เปลี่ยนมาใหม่ไฟไม่มีน้ำเข้านะจ๊ะไม่มีไอน้ำใดๆทั้ง โอ้ยขอโทษ ปิดแรงไปหน่อยเป็นไงด้านข้างสวยหล่อๆเลยนะคะได้แบบคุ้มๆเลยแม็กสวยมากด้านล่างก็จะประมาณ2หรือ3นิ้วสอดได้นะคะ ไม่ติดหรอกนะบอกเลยได้สวยมองเห็นชุดแต่งได้รอบคันเลยและสีขาวด้วยกระจกสีดำที่แบบโอ้โหตัดได้สวยงามกระจกลายน้ำโตโยต้าชัดเจนนะคะได้คิ้วกันศาสตร์โตโยต้าแบบได้คิ้วกันศาสตร์ Toyota Vios เลยนะ เปิดมาค่ะ อ่ะ หัวน็อตนะคะไม่มีแกะไม่เคยขยับใดๆทั้งสิ้นประตูนะคะก็บานเดิมด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันที่ รอยเม็ดเมคอาร์ตคือ ยากมากเหมือนกันนะคะเม็ดเมคอาร์ตเรียงกันสวยเลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ
ไปนั่งไง
เดี๋ยวให้ดูแผงประตูก่อนแผงประตูไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ผิวพรรณเดิมๆสวยงามเลยนะคะซอฟตรงนี้เป็นซอฟหนังนะคะเดินด้ายแดงไม่ขาดแล้วก็มีที่เปิดกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะเดี๋ยวพลอยไปนั่งให้ดู ถึงแม้ว่าจะเป็น Vios เขาไม่ได้รถแบบไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้มแต่ว่าการใช้งานของเขาก็ตอบโจทย์สำหรับคนตัวใหญ่อย่างพลอยอยู่นะ เข้ามา นี่นะคะ คือบอกเขาว่าเป็น Vios ก็จริงถ้านั่งอัดแน่นน่ะอาจจะได้4คนถ้าตัวเล็กกว่าพลอยแต่ถ้าเกิดเอาสบายก็คือ3คนนะคะผิวพรรณของเบาะสะอาดเป็นเบาะหนังฟูๆเลยนะคะสาวโสดใช้รถคนเดียวไม่มีลูกมีเต้าเพราะฉะนั้นสภาพรถค่อนข้างสวยการันตีให้ดูผ้าหลังคาด้านบนเลยนะคะแผ่นกล้องไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นภายในรถไม่มีกลิ่นอับเลยนะคะไฟติดนะ ไฟติดนะคะ ไปค่ะ คือเดินทางกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคือได้หมดเลยนะคะรถคันนี้เหมาะมากๆสำหรับ คนที่อยากใช้เงินก้อนบางคนคือไม่อยากเป็นหนี้ไม่อยากผ่อนระยะยาวนะคะ ถ้าเกิดซื้อเงินสดสำหรับรถคันนี้ก็ถือว่าไม่แพงไปนะคะ ไม่สูงเกินไป เหมาะสำหรับนักเรียนที่แบบว่านักศึกษาที่เพิ่งแบบ เข้ามหาลัยอยากคุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้ลูกปลอดภัยให้ขับรถแบบไม่อยากให้นั่งกับคนอื่นอะไรอย่างนี้เนาะอยากให้เขามีรถเป็นของตัวเองนะคะรถคันแรกคันนี้ซื้อไปคือ คุ้มๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากใช้กับครอบครัวแต่ไม่อยากซื้อรถที่แพงมากนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าได้เครื่องถึง 1,500 ซีซีนะคะ แรงม้าเขาก็ดีด้วย แล้วก็เชื่อว่าญาติพี่น้องหรือคนที่รู้จักกับเราอ่ะจะต้องเคยใช้ Toyota Vios ทุกคนต้องได้เคยสัมผัสกับ Vios นะคะ ใครที่ได้สัมผัสเขาก็จะรักเขา เพราะเขาจะไม่เคยนำความเดือดร้อนมาให้เราเลย เพราะทุกอย่างที่เปลี่ยนอ่ะคืออย่างที่บอกว่าอะไหล่อุปกรณ์อะไรของเขาว่าหลักร้อยเท่านั้นนะคะ เข้าที่ไหนมีหมด ถ้าใครที่ยิ่งไม่รู้เรื่องนะคะ ซื้อรถที่ คือคนใช้เยอะๆอ่ะ อันนี้คือหายห่วงเลย แต่ถ้าเกิดเราเล่นแบรนด์ที่คนไม่เล่นกันอ่ะ เราก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ถามใครใครก็ไม่รู้ แต่ถามชื่อนี้มีแต่คนรู้จักแน่นอนนะคะ Toyota Vios ฝากไว้ด้วยอ่ะ เมาส์นานนะคะ กระจกค่ะ ลายน้ำบานเดิม Toyota ชัดเจนเลยนะคะ อ่ะซอกประตูด้านในค่ะ หัวน็อตนะคะไม่เหลี่ยมคมไม่มีแกะไม่มีแงะไม่มีไขใดๆทั้งสิ้นค่ะ อ่ะ เม็ดเมคอาร์ตเรียงกันสวยนะคะ ผิวสีนี่บางเดิมเลยนะ หลังคานะคะ ไม่เคยทำสีนะคะ หลังคาสวยๆเลยนะ ผิวพรรณสวยสะอาดมากซอกเสานะคะ เสาสวยนะคะ สติกเกอร์เดิมโรงงานเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมมีสติกเกอร์บอก ลมยางด้วยนะคะ สติกเกอร์เดิมทุกอย่างเลยนะคะอ่ะแผงประตูค่ะ สวยๆเลยนะคะ ผิวพรรณดีสะอาด แล้วก็ตรงแผงตรงนี้ที่เป็นหนังนะคะ ไม่ขาดเลยนี่ขนาดเป็นฝั่งคนขับนะคะ ก็สามารถล็อกรอบคันได้นะคะ มีเซ็นทรัลล็อกนะตัวนี้เปิดล็อกเปิดกระจกนะคะ ทั้ง 4 บานได้หมดนะ อ่ะ ด้านในของเขาก็ขาไม่ติดนะคะ นี่มีช่องใส่ของกระจุกกระจิกด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเล็กสไตล์มินิมอลแต่ประโยชน์เขาเยอะมากเลยนะคะอ่ะใส่แก้วน้ำนะคะ ฝั่งคนขับได้1ใบฝั่งด้านซ้ายก็ได้1ใบด้วยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นเนาะ
ใต้เบาะ
อ้าวเดี๋ยวดูเลขถังก่อนนะคะ โอเค ขอโทษ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับเลื่อนแบบดันด้านนี้นะคะอ่ะ เลขถังของคันนี้นะคะ จะอยู่ด้านล่างนะคะ ลงท้ายด้วย044นะคะ มีเลขนะคะ เลขชัดซีนะคะไป ขออนุญาตสตาร์ทรถ ร้อนมากเลยค่ะทุกคน วันในกล้องครึ้มหรือเปล่า เพราะว่าบรรยากาศข้างนอกคืออึมครึมมากเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดแอร์ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นตัว JABS นะคะ ของเขามี ABS นะคันนี้ แต่ว่าจะไม่มี Airbag นะคะ จะไม่มี Airbag ที่พวงมาลัย พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ไม่เคยหุ้มใหม่แต่อย่างใดนะคะ ผิวพรรณสวยไม่มีรอยเล็บใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แต่พี่เขาเป็นคนเล็บยาวมาก เดี๋ยวถ้าเกิดใครที่อยากดู เดี๋ยวพลอยขึ้นรูปพี่สาวคนสวยนางฟ้าคนสวยของพลอยให้ดูเลยนะคะ ว่านางสวยจริงๆ วันนั้นถ่ายรูปกับพลอยคือพลอยแบบขี้เหร่ไปเลยบอกจากใจ อ่ะดูคอนโซลค่ะ คอนโซลคือสะอาดมากนะคะ ไม่มีรอยกาวเหนียวๆติดคอนโซลแต่อย่างใดเลยนะคะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เลขไมล์ 187,177 กิโลเมตรนะคะ เป็นเลขไมล์แท้นะคะ เลขไมล์แท้แน่นอนการันตีให้นะคะ นี่นะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับตัว Vios เนาะ ลงมาอุ้ย <laughs> ลงมานะคะ คอนโซลกลางก็จะมีช่องแอร์นะคะ สองฝั่งซ้ายขวานะคะ ตัวจอเนี่ยลูกค้าพี่สาวคนสวยเขาเปลี่ยนมาใหม่นะคะ เป็นจอของ Pioneer นะคะ คือตัวนี้สามารถรองรับตัวบลูทูธได้แล้วนะคะ ก็จะง่ายมากๆ เพราะเดี๋ยวนี้คนที่ใช้โทรศัพท์คือจะเชื่อมต่อโดยการต่อบลูทูธทั้งนั้นเลยนะคะ
ไม่อยู่
ไมค์อยู่ด้านนี้ค่ะ Hello 1 2 3 4 นะคะ ทราบแล้วเปลี่ยน เดี๋ยวจะให้ดูกันที่จอนะคะ เวลาเรา เกียร์ถอยนะคะ จอใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่ได้มีติดให้เป็นพ็อปของรถเฉยๆนะคะ ทุกอย่างยังใช้งานได้หมดเลยนะคะ เห็นไหมมีเลือกโหมดให้ด้วยนะคะ นี่นะคะก็จะมีฟังก์ชันโหมดการใช้งาน เอาใหม่ นี่นะคะ มีบลูทูธนะคะ สามารถดู CD อะไรได้หมดเลย นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คอนโซลกลางนะคะ ก็สไตล์ของ Vios นะคะ ก็จะได้เป็น Air Bit นะคะ เป็น Air Bit นะคะ อันนี้ก็เป็นปรับทิศทางนะคะ อันนี้ก็เป็นลมนะคะ ลมในห้องโดยสารนะคะ คอนโซลด้านกลางตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีริ้วรอยแต่อย่างใดนะคะ พื้นผิวเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยงัดรอยแงะแต่อย่างใด ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ 4 สปีดด้วยกันนะคะ ใช้งานง่าย แงวแงว จอใช้ได้นะคะ นี่จอใช้ได้แต่พลอยปิดเสียงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะรบกวนกับการรีวิวของพลอยนะ ด้านนี้นะคะก็จะมีเบรกมือแบบนี้เนาะเห็นไหมคะ โอ้โหเสียงยังแน่นดึงขึ้นมาแอด ตัวอื่นจะไม่ดังตัวนี้ดังนะคะ แล้วก็มีก็จะเป็นช่อง เสียบ power outlet นะคะ ประมาณนี้ <laughs> แล้วก็ตัวนี้เป็นที่เท้าแขนนะคะ ของเขาจะมีเห็นไหมมีด้านหลังแบบนี้ใส่แก้วได้1ใบนะคะ และตัวนี้ก็เป็น1ช่องเปิดใช้งานเก็บของกระจุกกระจิกนะคะ ก็ สบายสไตล์ Vios นะคะ ด้านบนนะคะ ฝั่งนี้จะไม่มีกระจกนะคะ แต่ผ้าหลังคาคือสวยมากเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มียงมียันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไฟติดแต่ตรงนี้คือใหม่มากเลยนะคะทุกคน แค่ไม่มีพลาสติกหุ้ม ทุกอย่างคือใหม่ สีไม่ drop ไม่ซีดไม่ fade เลยนะคะ ใหม่ๆเลยพื้นผิวสะอาดค่ะ น่าจับต้องน่าทะนุถนอมมากอ่ะคอนโซลตรงนี้ของเขาก็จะมี Vios ด้วยนะคะ ด้านนี้ก็กดออกมาสามารถใส่แก้วน้ำได้ด้วยเห็นไหมใช้งานง่ายแค่กดมันก็เปิดแล้วนะคะอ่ะ คู่มือค่ะ คู่มือยังอยู่เลยนะ เห็นไหม โตโยต้าแบบนี้เลยนะคะ Book Service ค่ะ คู่มือการใช้งาน รถคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะคะ อย่างที่พลอยบอกนะคะ มีคู่มือการใช้งานของรถอยู่ด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ พื้นผิวทุกอย่างคือสวยๆเลยเห็นไหมคะ ดูเบาะก็สวยนะคะ พรมก็มีให้มีสีน้ำตาล แล้วก็มีพรมที่เป็นยางแบบนี้ ดูด้านล่างสักการะสวยๆเลยนะคะ โหแอร์เย็นมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นรถ ซีดานที่น่าใช้มากๆ แล้วก็ราคาดี น่าใช้ประหยัดด้วยนะคะ ไปค่ะ ฝากไว้ด้วย เป็นยังไงบ้างคะ เหมือนออกมาอีกวันหนึ่งเลย เพราะว่าบรรยากาศมันมืดไปหมดแล้วเนาะ ก็น้อง Vios คันนี้ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ทรงดีอย่างที่พลอยบอกไป ได้คันนี้คือคุ้มมากเลยนะคะลดราคา 200,000 กว่าบาท คือได้อย่างเงี้ย คือเป็นรถที่ไม่ได้แบบพร้อมจะพังนะคะ คือเป็นรถที่ดีมากๆเลยการันตีนะคะสำหรับคันนี้ใครที่ซื้อไปนะคะ ได้ยางใหม่ปี 2022 นะคะ ยางใหม่ปี 2022 จริงๆนะคะ ให้พลอยให้ดูที่ยางไปแล้วนะ แล้วก็ฟิล์มเนี่ยเพิ่งติดเสร็จวันนี้เลยนะคะ ติดฟิล์มให้ใหม่ด้วย เพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆ แล้วก็มารีวิวให้เลย เพราะว่า FC พลอยอยากได้รถเก๋งที่ราคาไม่เกิน 300,000 เลยต้องจัดมาให้แต่ถามว่ารถหายากไหมยากอยู่นะ แต่จังหวะดีที่แบบพี่สาวคนสวยอยากได้รถใหม่นะคะ นางก็เลย ทิ้งคันนี้แต่นางก็ยังรักอยู่เพราะนางก็ไม่อยากเปลี่ยนใหม่นะคะ ก็ฝากน้องสาวนางฟ้าคันนี้ไว้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะก็เป็น Toyota Vios 1.5 JABS นะคะ ปี 2011.12 ราคาเพียงแค่ 265,000 บาทเท่านั้นนะคะ อย่างที่บอกไปถ้าเกิดใครซื้อเป็นเงินสดนะคะพลอยฟรีค่าโอนให้นะคะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจดูเป็นจัดไฟแนนซ์นะคะพลอยก็ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายอื่นๆ จากลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ อะไรนะคะ ผ่อนคันนี้นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมากๆนะคะ หากใครที่กลัวว่าค่าใช้จ่ายจะบานปลายนะคะ แต่ปัดรถเนี่ยเป็นปัจจัยแค่จะเป็นปัจจัยแรกลองลงมาเลยนะคะ ก็ทุกคนทุกครัวเรือนต้องมีรถไว้ใช้แน่นอนนะคะ เพียง 5,000 กว่าบาทก็ได้รถและตอนนี้นะคะ เป็นหน้าฝนด้วย ต้องมีแล้วค่ะรถพร้อมใช้เลยนะคะ มีให้ทุกอย่าง ใหม่ทุกอย่าง ขับยาวๆ เข้าเช็คอีกทีก็ ใช้หมื่นโลแล้วก็เข้าเช็คตามรอบเท่านั้นพอนะคะ ไม่มีอะไรจุกจิกเลย หากอยากหายห่วงนะคะ เอาคันนี้ไปดูแล มีประวัติที่มาของคันนี้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสบายใจได้นะคะ วันนี้ฟ้าร้องแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับ FC ที่ติดตามพลอยทุก EP แล้วก็คอมเมนต์พลอยทุก EP นะคะ ก็ขอบคุณมากจริงๆที่ไม่ลืมกันนะคะ มีอะไรที่อยากจะแนะนำก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย